ยกเว้นอากรสำหรับที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กนะครับคาร์ซีทเฉพาะที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กที่นำเข้านะครับตามร่างประกาศกระทรวงการคลังลดอัตราอากรและยกเว้นศุลกากรตามมาตรา
ครับ
12 นะครับแห่งพระราชกำหนดพิกัดอัตราศุลกากรพุทธศักราช 2530 โดยให้มีผลตั้งแต่วันถัดจากวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา
อืม ครับ
จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2566 ถึงปีหน้านู่นเลยนะฮะ
อืม
ทั้งนี้ครับก็ช่วยบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนสนับสนุนด้านความปลอดภัยในชีวิตและร่างกายของประชาชนส่งเสริมให้เกิดการใช้ที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กและเป็นการปฏิบัติตามกฎหมายพระราชบัญญัติจราจรทางบกฉบับที่ 33 ซึ่ง จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 4 กันยายน 2565 เนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นการชั่วคราวและเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระ
ครับ
ในระยะประมาณปีนิดๆนะฮะช่วยพี่น้องประชาชนเพราะว่า
ครับ
ร่างพรบจราจรทางบกฉบับ 13 เนี่ยจะบังคับใช้ก็คือวันที่ 4 กันยายน
ครับ
แต่เขาจะให้ยกเว้นภาษีนำเข้าคาร์ซีทเนี่ยนะครับ
อืม
ไปจนถึงนู่นอ่ะปลายปี 66
คือเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน
ใช่
กฎหมายในชีวิตประจำวันของประชาชนซึ่งปกติเนี่ยการนำเข้าคาร์ซีทเนี่ย
ครับ
ก็เสียภาษีประมาณ 20%
เออ
อันนี้ก็คือ 20% ไม่ต้องเสีย
ใช่
เพราะฉะนั้นแน่นอนราคามันต้องถูกลงเพราะว่าคนนำเข้าเนี่ยได้ในราคาถูกลงไม่ต้องเสียภาษี
ถูกลง ใช่อย่างน้อยก็ถูกลง 20% อ่ะ อ่า
อย่างสมมติ 1,000
ครับ
ก็ต้องเหลือ800 อันนี้ประมาณการคร่าวๆนะเพราะฉะนั้นก็
800 อืม ใช่
สุดท้ายคือประชาชนได้ประโยชน์
ครับ
ราคาก็จะถูกลง
ถูกต้อง
แล้วก็สามารถปฏิบัติตามกฎหมายได้อย่างปลอดภัยที่ให้เด็กเล็กเวลานั่งรถยนต์เนี่ยต้องมีที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็ก
อ่าฮะ ครับ
หรือที่เรียกว่าคาร์ซีท
ใช่
อันนี้ก็ป้องกันอุบัติเหตุและป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากอุบัติเหตุได้นะครับ
อืม ครับ